ทั้งหมดจัดแถว โอเคเริ่มดีแล้ว คนหลังก็เอามือขวาแตะไหล่เพื่อนคนแถวหน้าก็ยกข้อศอกซ้ายขึ้น ตาตรงมองตรงมาข้างหน้า ตามองตรงมาข้างหน้า เมื่อสั่งนิ่งให้เอามือขวาลงแล้วยกลดข้อศอกซ้ายลงแล้วอยู่ในท่าตรง สีชมพูนิ่ง ตามระเบียบพัก
52 คนคงแถว 52 คนครับ ครบครับ
เขา เฮ้ยมาซีดอะไรวะ ฮะ
หาวในแถวเลยหาว
ชื่ออะไร บ๊อบบี้ นี่นะ บ๊อบบี้ดูดิลุกตรงกันไหมเนี่ยดูดิแถวตรงไหมผู้หญิงแถวหน้าเนี่ยตรงไหม ดูดิหัวแถวดูดิ
ผมไม่ง่วงแล้วครับวิ่งมายืนนะผมไม่ง่วงตะโกน3 ครั้งดังๆให้ครูต้องให้ครูได้ยินนะ
เข้ากัน
ไปวิ่งไปเร็ว
มา
เร็ว
ไงเข้าเพื่อน
เอามือแตะที่เสาแล้วตะโกนมาดังๆ
แถว แถว ต้องพร้อมเสมอสั่งปุ๊บดูสั้นๆขอสั้นกว่านี้ ไม่ต้องไปดูเพื่อนเอา
มาวิ่งมาเร็ว
หัวเราะหัวเราะหัวเราะเพื่อนเอา ถ้าตรงยืนไง นะ เอ๊ะ
อย่าลืมตาเป็นไงท่าตรง
มองไปข้างหน้าไม่ต้องมองทางนี้ฟังอย่างเดียว
ตามองไปข้างหน้าหูฟังอย่างเดียว
ขอดูอีกหนึ่งครั้งจะสั่งพักแล้วสั่งแถวโตอีกหนึ่งครั้ง พัก
พักยังไงค่อยๆหย่อนเข่าขวาลงมา
นี่ถึงแถว
ทุกส่วนยังอยู่ในท่าตรง นะครับท่าพัก
เอา สั้นๆเอา ดี ลุกช้า นั่ง ลุก จะมีคนช้า ลุกไปทั้งหมดจัดแถว
ยังช้า
เฮดังๆจัดแถว
เฮ้
ถ้าสั่งจัดแถวปุ๊บไปเฮดังๆทุกคนรับทราบ
ได้
จัดแถว
เฮ้
เฮแล้วไงสะบัดสะบัดหน้ามา นี่เป็นแต่จัดแถวหน้ากระดาน ยกศอกขึ้น
นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกันแนบอยู่ประมาณนี้นะนักเรียนนะ ทุกคนดูครู เวลาตรงนะท่าตรง นะไปยืนประมาณนี้นะ นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกันตามองตรงไปหน้า ติ๊กติ๊กนะ เวลานิ่งก็นิ่งจริงๆนิ่งเหมือนหุ่นเลยยืนเหมือนหุ่นเลยนิ่ง
ทิ้งขยะแบบนี้ แต่จะ แม่ทิ้งหน้าสีแดงหนูไม่ยอมนะ
เยี่ยมเยี่ยม เอา ลงพื้นเอา ลง ขวา เดินเร็วครับเดินเร็วก้าวยาว ยกเก้าอี้ เบาเบา อย่าให้เกิดเสียงดัง ห้ามมีเสียงดังแม้แต่นิดเดียว วางเก้าอี้ ยกเก้าอี้ ยังมีเสียงดังอยู่ วางเก้าอี้ โอ้ย ใครมาชนเนี่ยยกเก้าอี้ เดี๋ยวถ้ามีเสียงดังตอนนี้จะให้แบกเก้าอี้แล้ว ทุกคนรับทราบ เสียงเบารับทราบ เสียงเบาอีกรับทราบ วางเก้าอี้ เมื่อครูสั่งให้นั่งนั่งให้เร็ว นั่งไปพร้อมกับมือขัดหลัง นั่ง ช้าช้า ลุก ลุกออกมาข้างนอก นั่งต้องเร็วกว่านี้ ต่อไปฟังเขาบอกคำสั่ง ถ้าครูสั่งให้มือขัดฉากให้ขัดฉากลักษณะนี้ มือขวาทับมือซ้ายดูตัวอย่างจากครูด้านข้างนะครับ มือขวาทับมือซ้าย SAHAPANICH ขัดฉาก โอ้ ตัวตั้งตรงยืดออกขึ้น ขัดฉาก สองครับ
ไม่ได้เรื่องครูไม่เรื่อง
ครูไม่ได้เรื่องใช่ไหม
รัวเป็นไรเลย
สูงยกสูง
แขนเราเองไม่หนักแขนเราไม่หนัก ใครหนักแขนจะตัดทิ้ง
ว่าตามครูกล่าวคำปฏิญาณตามครูดังๆถ้าไม่ดังไม่ต้องกินออกไปข้างนอก ข้าวทุกจาน ครูได้ยินไหม ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ข้าวทุกจาน ดังกว่านี้ข้าวทุกจาน อาหารทุกอ อย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า พ่อแม่เหนื่อยยาก ลำบากหนักหนา กว่าจะได้มา ให้พวกเรากิน กินเพื่ออยู่ ต่อสู้เพื่อการศึกษา ทำไม่ได้ ทำไม่ไหว ทำไม่ทัน ครูช่วยจับคนช้าด้วยผมจะสั่งมุดโต๊ะให้ยินเสียงสัญญาณนกหวีดปิ๊บมุดโต๊ะทันที
เสียงเบาๆว่ามุดโต๊ะ
เงียบไม่เป็นเสียง
เสียงไม่ดัง ระบบทั้งเว
กล่าวคำปริญญาเสียงดังเสียงไม่ดังไม่บังคับใจ ว่าตามโอ้ย โอ้ย เฮ้ย อย่าทำให้กูเดือดร้อน
เบาอยู่เลยอ่ะ
เบาอีก เบาเป๊ะลุกขึ้นมานั่งอย่างเร็ว ขณะนี้เวลาเที่ยง 25 นาทีนักเรียนมีเวลาอีก1 ชั่วโมง แต่นาฬิกาเดินเร็ว
ให้กี่ชั่วโมง
ท่านครับ เหลือเวลาแค่20 นาทีสำหรับการอาหารมื้อนี้ ทำให้ประทับใจ สองชั้น สองชั้น
กูเจ็บไปด้วย
เอามีคนด่าผมเหรอ ทำไมมันกินยากเย็นเวลาที่มีน้อย
กินยากกินเย็น
ใครด่าครูไม่ต้องยกมือ
ใครด่าครูไม่ต้องยก ใครด่าครูไม่ต้องยกมือใครด่าครูไม่ต้องยก เพิ่งมายกกูด่าครู
เมื่อโทรศัพท์